สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Radiant one The Secret Part ที่ สาม ครั้งก่อนอยู่ๆก็ตัดจบแบบละครไทยผมต้องขอโทษด้วย แต่ว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทุกคน <laughs> มันตัดจบเองผมก็ค้าง จากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย อยู่ๆตัวเราก็แบบเหมือนจะเบ่งพลังกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่า แล้วก็มาโผล่ที่นี่เหมือนเดิม <laughs> คืออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเรามาต่อกันเลยดีกว่าเนาะ ฉันอยากให้กุญแจนี่เป็นกุญแจสู่ความสุขของฉันจังเลย ได้ อ้าว กุญแจสู่ความสุขมา เอาว่า ทีนี้ราเชลก็จะมีความสุขแล้วใช่ไหม แล้วแฮงก์ก็น่าจะไม่ได้ออกมาเหมือนเดิม ว่าแต่เราขึ้นไปข้างบนได้ยังอะ ก็ไม่ได้เหรอ แปลว่าเราก็ต้องออกไปที่เดิมเหรอเนี่ย อ่ะ ลองแตะๆดูเผื่อเปิดได้แล้ว <laughs> ยังเคลียร์ ก็ยังเคลียร์เหมือนเดิมครับ งั้นก็ไปกันเลยไหม โก บางทีนี่อาจจะเป็น เธอจะไปไหน อ๋อ ไอ้พวกนี้คือความเครียดของเราครับ เฉลยละ ไอ้ก้อนกลมๆมันก็คือความเครียดของราเชลครับ เธอไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ความคิดของเธอก็คือกรง และฉันก็คือผู้คุม ความคิดเป็นของฉัน และแกก็เป็นแค่กลุ่มก้อนความไร้สาระที่ฉันอยากจะก้าวข้ามไปเท่านั้นเอง เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ทำไม เดี๋ยว จุก จุก จุกให้กดใช่ไหม ได้ดิ ได้ดิ ฮึบ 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 ก็มาดิครับ จัดมาสักพันลูก มีแค่นี้เหรอ แกไม่มีที่ว่างสำหรับฉันหรอก ออกไป เอาว่ะ ราเชล ราเชลเริ่มหือ เฮ้ย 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 อะไรอะ โอ้ย ตกใจ อย่าเข้ามาอย่างนี้ตกใจ โอ้ย อีเออ เฮ้ย เฮ้ย อย่า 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 เครียด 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 กระดึบ กระดึบไปราเชล กระดึบ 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 โอ้โห ทำเครียดจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย มาทางนี้ อืม ไม่ได้ ไม่ได้แอม ไม่ได้แอม กระดึบ กระดึบ เอาไงต่อ เฮ้ย แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก พลังของแกมันเริ่มหมดแล้วสินะ ไม่มีอะไรที่แกจะทำฉันได้แล้ว ก็คือแกทำอะไรฉันไม่ได้ เอา เอามุกเดิม เฮ้ย เบื่อจังเลยอะครับน้องๆ มีแต่มุกเดิมๆ แต่ทำไมมันเยอะขึ้นวะ อืม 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 ไม่พลาด ไม่พลาดสักอัน ไม่พลาดสักเม็ด ถึงเวลาจบเรื่องนี้กันแล้ว ต่อยดิ อืม ตบ คือไม่ได้ตบเหรอ เฮ้อ โอ้ยแสบตา ที่ ที่นี่มัน ที่ไหนอีกวะเนี่ย ฉันทำได้แล้ว ฉันออกมาได้แล้ว แต่ออกมาที่ไหนอะลาเชล ให้ตายเถอะ ครั้งนี้มาอยู่ ทะเลหรือทะเลสาบ ฉันเห็นเกาะอยู่ข้างหน้านั่น เหมือนกับภาพลวงตา อ่ะ ข้างหน้ามีเกาะจริงหรือเปล่า แล้วก็ เฮ้ย ทำไมมัน เอ้า มีจริงเหรอ เกาะอะไรเอ่ย เกาะแห่งความสุขหรือเปล่า อ่ะ ลงไปสำรวจ อืม ผมชอบโทนสีพวกนี้มากเลยนะ มันแบบว่า เล่นแล้วมัน มีความสุขอะ เออ เล่นแล้วไม่เครียด เล่นแล้วแบบผ่อนคลาย มิสเตอร์ซิก เธอทำได้ เธอสามารถควบคุมความคิดของเธอได้ ฉันภูมิใจในตัวเธอนะลาเชล ขอบคุณค่ะ มิสเตอร์ซิก ฉันดูข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของเธอ ฉันรู้ว่าชีวิตมันไม่ง่ายเลยใช่ไหม หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย เธอพยายามรักษาระยะห่างจากปัญหาของเธอใช่ไหม พยายามทำงานตลอดเวลา แต่มันก็เพียงแต่ทำให้ทุกๆอย่างมันแย่ลง มานั่งตรงนี้สิ มานั่งดูพระอาทิตย์สวยๆด้วยกันตรงนี้ แล้วก็ลืมเรื่องราวในอดีตและอนาคตกันเถอะ สิ่งที่คงอยู่ก็แค่ปัจจุบันเท่านั้น และสิ่งที่มีค่าสำหรับเราที่เรามีอยู่ตอนนี้ อืม อย่างกับพ่อสอนลูกเนี่ย อ่ะ นั่ง เมื่อเราคิดเกี่ยวกับสิ่งแย่ๆที่เกิดขึ้นกับเรา พวกมันคือสิ่งที่บดบังความคิดของเรา พวกมันจะควบคุมการกระทำของเรา เติมเต็มพวกเราด้วยความคิดในแง่ลบ แล้วก็แสดงออกมารอบๆตัวเรา เธอเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านแล้วใช่ไหม ความคิดแย่ๆของเธอ ช่วงชิงอิสรภาพไปจากเธอ ความสุข และทุกๆอย่างที่ทำให้ชีวิตเธอมีความสุข แต่ตั้งแต่ที่เธอตัดสินใจที่จะต่อสู้กับมัน พวกมันถอย นี่คือสิ่งที่จิตใจของเราทำ และไม่ใช่เพียงความคิดของเราเท่านั้น แต่ทั้งชีวิตของเราเลยล่ะ ถ้าเธออยากทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้น เธอต้องเปลี่ยนความคิดของเธอก่อน อย่าปล่อยให้ความรู้สึกแย่ๆมาควบคุมชีวิตเธอ ควรปล่อยให้ส่วนดีๆ ควบคุมหางเสือเถอะ เห็นไหม เกาะนี้น่ะสร้างจากความคิดของเธอนะ แค่เห็นมันก็มีความสุขแล้ว และเธอก็รู้สึกดีที่ได้นั่งใต้ต้นพีช แล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้น ใช่ คุณพูดถูกเบนจามิน ที่นี่มันดีมากเลย ถึงแม้ฉัน ราเชล ฉันก็เป็นแค่สิ่งที่เธอจินตนาการขึ้นเท่านั้น เห็นไหม ฉันไม่มีหมวกควบคุมจิตใจอยู่บนหัว คำพูดของฉันก็คือสิ่งที่เธอคิด เบนจามิน มันไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ตาแก่ฉลาดฉลาดคนหนึ่ง สิ่งที่ฉันพูดคือสิ่งที่เธอรู้อยู่แล้ว ฉันก็แค่ทำให้มัน make sense ขึ้นเท่านั้นเอง ทั้งชีวิตของเธออยู่ในกำมือเธอ เรเชล และไม่ว่ามันจะเป็นยังไง แม้ว่าเธอจะเศร้าหรือเธอจะมีความสุข มันก็ขึ้นอยู่กับเธอที่เธอจะกำหนด นั่นคือความลับ ฉันภูมิใจนะที่ในที่สุดเธอก็เข้าใจสักที โอ้ ฉันไม่เคยเห็นอะไรที่สวยงามอย่างนี้มาก่อน สวยจริงอะ คืออยู่ๆก็ Radiant One The Secret จบแล้วครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง อี พี นี้ให้ข้อคิดอะไรหรือเปล่า ส่วนตัวผมชอบนะ ชอบไม่แพ้กับไอ The Awaken อันก่อนเลยอะ สอนดีนะเนี่ย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็น The Lost ผู้หลงทางนะ ขอบคุณมากนะครับที่ชมจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย